ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับด้วยนะครับพรีเซนเตอร์สาวสุดสวยของเราน้องมุกดานารินรัตน์
ไม่โส ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ
หนูแพ้ทุกอย่าง
ไม่เป็นไรเอาลองใหม่ลองใหม่
เดี๋ยวหนูจะเบิกตัว
ยิ งชุบ เธอดี เธอดีใจหรือเธอเยาะเย้ยอ่ะ ยิงชุบ แพ้ค่ะเชิญค่ะ ลงค่ะยิงชุบยิงชุบยิงชุบแพ้ค่ะเชิญค่ะ ยิงชุบ ชนะจ้าต่อแถวจ้า ยิงชุบ ชนะจ้าต่อแถวจ้า เราวนกลับ
แม่ผมสวย
สโลแกนเธอสโลแกนสโลแกนสโลแกน ข้าม
ปึ้ง
ปึ้งว่ะปึ้งเร็วๆปึ้ง
เพลงของมิลลิ สุดปัง
สุดปังถูกครับ
นี่เราซื้อเจอจิใน
ที่เป็นรอย
ถูกครับอีเป็นบอย
อาบน้ำแล้วก็
นวดผม
ไม่
มาร์คผม
มีคำว่าผมครับ
มีผมก่อน นวดผม
ก่อนนวดผมเราต้องทำอะไร
บำรุงผม
มันมีหวีผมไม่ใช่ก่อนนวดผมนี่มันต้อง
ไม่ใช่
ล้างผม
ไม่ใช่ใครใครล้าง
ล้างผม
ไม่ใช่ใครใครล้างเธอเขาเรียกว่าอะไร
เอาน้ำยาแรกดิเอาน้ำยาแรกที่ลง
สระผม
เออสระผมถูกครับ สุดมือเลย คนตอบ A เยอะมากนะครับมีคนตอบ B มาหนึ่งคนเท่านั้นซึ่งเป็นคนที่ใจกล้ามากๆ
ทุกคน เอางี้ถ้าสมมตินะสมมติมูตอบดีไปหมดเลยนะจบ
ไม่เป็นไรมูไม่เป็นไรเหลือคนเดียวก็ตลกดี จริงๆมันก็จะสร้างความปวดหัวให้กับสตาฟดีว่าทำไงต่อดีนะเนี่ยไม่เป็นไรเอาที่เราเลือกเลย
โอเค
และ น้องมุกดาตอบ A หรือ B ชูครับ A จ้า คุณ B ทุกริป้ายถ้าไม่ถึงตอบ B ครับคนเดียวเลย เป็น feel smoke smoke เทาๆหรือ B สีส้ม copper นี่เนี่ยก็คือ หัวส้มเลยเป็นสีส้มทองแดงเลย
ดูจากรอยยิ้มผมฮะ
ชูไหมครับ A หรือ B ชูครับ สุดมือเลยครับ และ
เอา
เข้มต้องดูนะว่าเธอเป็นคนยังไงเขาถึงเลือกบีกันหมด ต้องเป็นคนแบบไหน
ชอบที่ทุกคนประเมินเข้มแบบเดียวกันค่อนข้างมากเลยนะครับ
ครับ ถือว่ารู้ใจ
และ คำตอบคือ A หรือ B เข้มตอบครับ
ปีครับ
B ครับ ดังนั้นคุณเอ บางครั้งเรามองผู้ชายดีเกินไปมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะเขาอยากให้มุกดาทำผมสีส้ม
ใช่ มันคงจะแซบนะ
ก็แซ่บแหละ
ใช่คงจะโดนแซบ
แต่ไม่ว่าผมสีไหนเขาก็
น่ารัก
ต่อไปครับ กลับมาถาม